หลังจากที่อย่างฮาวตัวเขาได้ขอท้าสู้ท้าประลองกับเพกนะครับในตอนนั้นเองตัวเขาก็ไม่ได้เป็นศิษย์พี่ใหญ่แต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงแค่หนึ่งในกองกำลังของกลุ่มทหารกลุ่มนี้เท่านั้นเขานั้นก็อยากจะรับรู้เหมือนกันคนที่ชวินเออสนใจนั้นจะมีความสามารถพรสวรรค์แค่ไหนกันก่อนที่เขานั้นจะได้ขอท้าสู้ท้าประลองกับพระเอกไปนะครับทางด้านของพระเอกก็พอจะสามารถรับรู้อยู่แล้วการที่พวกเขามาท้าสู้กับเขาแบบนี้ก็อยากที่จะเอาชนะเขาฉีกหน้าเขาให้อับอายไปทั่วดินแดนแห่งนี้จึงทำให้ทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับผมในตอนนั้นเองเขาก็ได้ตอบรับคำท้าไปก่อนที่จะกระโดดลงสนามการต่อสู้นั้นไปเหมือนกันนะครับในตอนนั้นเองทางด้านของตัวอย่างฮาวเองเขาก็ไม่รอช้าทำการเปิดใช้รูปแบบพลังของเขาพุ่งเข้าโจมตีพระเอกเข้าไปแบบรัวๆนะครับแต่ในด้านความเร็วของพระเอก 3,000 อัศนีบาทสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับหลบการโจมตีทุกการโจมตีของอย่างฮาวได้แบบชิวๆนะครับทางด้านของอย่างฮาวเองก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเขาแล้วก็คงจะไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับแต่ว่าทำไมถึงมีความเร็วเกินกว่าที่เขานั้นจะสามารถตามทันได้จริงๆนะครับตัวเขาเองก็ไม่ได้ยอมแพ้แต่อย่างใดนะครับก็พยายามที่จะเปิดใช้รูปแบบมังกรของเขาพุ่งเข้าไปตามพระเอกให้ทันนะครับแต่สุดท้ายผลลัพธ์ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมในตอนนี้ก็ไม่สามารถตามความเร็วของพระเอกได้อยู่ดีก่อนที่ตัวอย่างฮาวเองจะทำการเปิดใช้รูปแบบกรงเล็บปีศาจของเขาเป็นเคล็ดลับสุดยอดวิชาของเขาอีกหนึ่งเคล็ดลับวิชาเหมือนกันในการเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับแต่ว่าทางด้านของพระเอกเองก็ยังสามารถที่จะป้องกันการโจมตีทั้งหมดได้โดยการใช้เปลวเพลิงของเขาแผดเผาทิ้งนะครับก่อนที่จะเปิดใช้รูปแบบฝ่ามือสังหารนะครับทำการโจมตีเข้าไปที่กลางหน้าอกของยางฮาวแบบเต็มๆโดยการโจมตีนี้เป็นการโจมตีพลังจิตวิญญาณนะครับ อย่างฮาวก็เกือบที่จะหมดสติจากการโจมตีนั้นเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเขานั้นก็ยังสามารถที่จะดึงสติของตนเองกลับมาได้พยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกเข้าไปอีกครั้งนะครับการเปิดใช้รูปแบบตาผนึกจักรพรรดิในการเข้าโจมตีพระเอกนะครับซึ่งก็จะเป็นเคล็ดลับวิชาประจำตระกูลกู้อยู่แล้วแต่เนื่องด้วยที่พระเอกก็สามารถที่ใช้เคล็ดลับวิชาตราจักรพรรดิได้เหมือนกันนะครับตัวเขาก็สามารถรับรู้ถึงจุดอ่อนของมันได้นะครับพระเอกพุ่งเข้าไปด้านหลังของยาวฮาวทำการหยุดการโจมตีของเขาไว้แม้แต่กระทั่งยางฮาวเองก็รู้สึกทึ่งแล้วทึ่งอีกนะครับผมแม้แต่กระทั่งการโจมตีประจำตระกูลกูพระเอกสามารถหาช่องโหว่จุดอ่อนมันได้เจ้าเป็นใครมาจากไหนกันแน่ตัวเขาเองก็ได้ถูกพระเอกโจมตีซัดลอยกระเด็นไปอีกครั้งนะครับเขานั้นก็ยังสามารถที่จะพยุงตัวตนเองกลับขึ้นมาได้อีกครั้งก่อนที่จะใช้เคล็ดลับตราจักรพรรดิตราผนึกปัตตภีนะครับในการเข้าโจมตีพระเอกเข้าไปอีกรอบแต่ว่าการโจมตีนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้นะครับพระเอกเปิดใช้รูปแบบการโจมตีสวนกลับเลยนะครับเป็นเปลวเพลิงแห่งโรกาในการเข้าโจมตีอย่างฮาวเข้าไปแบบเต็มๆซึ่งการโจมตีนี้ก็เรียกได้เลยว่ารุนแรงมากพอสมควรนะครับคล้ายๆกับภูเขาไฟระเบิดปะทุขึ้นมาจากใต้ดินอย่างฮาวก็ถูกพระเอกแผดเผาร่างกายจนหมดสภาพการต่อสู้ไปนะครับในตอนนี้ก็ถูกพระเอกซัดจนลอยกระเด็นออกจากสนามการต่อสู้ไปในที่สุดนะครับในตัวเขาเองก็ยังไม่ได้คิดจะยอมแพ้พระเอกแต่อย่างใด ยังอยากจะยืนหยัดต่อสู้ให้ได้ถึงที่สุดเท่าที่เขานั้นจะสามารถทำได้แต่ว่ามันก็ยังมีพี่ชายของเขาอีกคนนึงก็ได้มาหนุดดังห้าวเอาไว้และก็ได้พูดบอกกับยางห้าวไปว่าเดี๋ยวคนคนนี้ข้าจะเป็นคนจัดการกับเขาเองเขาก็จะมีนามว่าหลินซิ่วนะครับผมเป็นพี่รองของกลุ่มทหารกลุ่มนี้เลยก็ว่าได้ทางด้านของเขาเองก็พุ่งเข้ามาเพื่อมาขอท้าสู้กับเพกอีกหนึ่งคนนะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันถึงแม้ว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะยางเห่าได้แต่เจ้าคิดเลยว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะข้าได้จริงๆแต่ว่าการต่อสู้ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับมันก็ยังมีทัพโสจากตระกูลกูอีกหนึ่งคนเขานั้นมีนามว่ากูซุนนะครับได้มาหยุดการโจมตีของทั้งสองเอาไว้ที่ทั้งโซกูซุนจะได้ด่าลินซิ่วไปว่าเซียวเหยียนเป็นแขกผู้มีเกียรติของพวกเราในการเข้าร่วมตระกูลกูในครั้งนี้พวกเจ้ากล้าที่จะรับแขกแบบนี้อย่างนั้นหรอพวกเจ้าไม่กลัวที่จะอับอายมันอย่างนั้นหรือจนสุดท้ายแล้วเขานั้นก็เลยแบบว่ายอมรับความผิดพลาดนี้นะครับก่อนที่จะขอตัวลาออกไปจากสถานที่แห่งนี้เหมือนกันทางด้านของเพจก็ไม่ได้ติอะไรมากนะครับเพราะตัวเขานั้นก็พอจะสามารถรับรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีการต้อนรับแบบนี้จริงๆนะครับทางด้านของทัมโซกูซุนก็ได้เป่าประกาศบอกกับทุกคนไปอีกระยะเวลาไม่กี่วันมันจะมีการเดินทางมุ่งเข้าไปที่ตระกูลกูให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมคนก็ได้รับคำสั่งทัพโซกูซุนไปนะครับทางด้านของพระเอกเองในตลอดระยะเวลา3วันนั้นเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางเดินรอบๆตัวเมืองแห่งนี้นะครับจนสุดท้ายแล้วพระเอกก็ได้สัมผัสได้ถึงใครบางคนที่กำลังติดตามเขาอยู่ห่างในตอนนี้สุดท้ายแล้วพระเอกก็ต้องเรียกออกมาเลยว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนรีบปรากฏตัวมาซะไม่ต้องซ่อนตัวอีกต่อไปและแล้วคนคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวมานะครับเขานั้นก็จะเป็นนายน้อยแห่งตระกูลหุนหรือว่าตำหนักจตุภูตนั่นเองนะครับในการที่มุ่งเดินทางมายังสถานที่นี้เพื่อมาพูดคุยพูดปะกับเอกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับทางด้านของแม่นางเสี่ยวอีเซียนเทียนก็ไม่ได้สนใจเลยครับผมพยายามเข้าโจมตีไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มาจากตำหนักจตุภูตถือว่าเป็นศัตรูกับพวกเขาเหมือนกันนะครับสุดท้ายการโจมตีต่อสู้กันทองก็เป็นการปะทะพลังกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับก่อนที่นายน้อยจากตระกูลหุนจะได้พูดบอกกับเพกไปว่าในอดีตบรรพบุรุษจากตระกูลเซียวของพวกเจ้าถูกบรรพบุรุษของพวกเราโจมตีจนล้มตายไปข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวเจ้าจะมีความสามารถขนาดไหนจะสามารถกอบกู้ตระกูลเซียวขึ้นมาได้หรือเปล่าข้าจะรอชมนะก่อนที่เขานั้นจะได้มุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่นี้นะครับทางด้านของพระเอกเองก็ทำได้เพียงแค่เก็บความแค้นเอาไว้เท่านั้นและหลังจากที่ครบกำหนด3วันแล้วนะครับในตอนนี้ทุกคนก็ได้มุ่งเดินทางขึ้นเรือเหาะไปมุ่งเดินทางไปที่ด้านในของตระกูลกูโดยตรงนะครับทางด้านของนายน้อยและก็นายหญิงจากตระกูลหัวเขานั้นก็ได้กล่าวแสดงความยินดีกับพระเอกกล่าวชื่นชมพระเอกไปก่อนหน้านี้พวกเขาได้เห็นการต่อสู้ของพระเอกแล้วถือได้เลยว่าเป็นคนที่มีความสามารถอัจฉริยะเลยจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเหล่าอัจฉริยะในตระกูลกูแล้วก็มีไม่กี่คนนะครับที่จะสามารถเอาชนะพระเอกได้แต่ว่าสิ่งสำคัญที่พวกเขานั้นอยากจะบอกพระเอกในวันนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับสุสานสวรรค์ซึ่งสุสานสวรรค์นั้นปกติแล้วเป็นสุสานที่ถูกสร้างขึ้นมาจากตระกูลเซียวนะครับบรรพบุรุษจากตระกูลเซียวมีนามว่าเซียวเสวียนนั้นได้ทิ้งพลังทั้งหมดของเขานั้นเอาไว้ หลังจากที่เขานั้นล้มเหลวในการเป็นเจ้าจักรวาลยุทธนะครับเขาก็ทำได้เพียงแค่ว่าจะมีคนจากตระกูลเซียวนั้น สามารถสืบทอดพลังของพวกเขาได้ แต่ตระกูลเซียวในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าร่อยหรอมากพอสมควร จึงทำให้ทางด้านของเจ้าตระกูลกูเอง ก็เลยได้เรียกแปดตระกูลใหญ่มานะครับหาคนที่มีพรสวรรค์ความสามารถในการสืบทอดพลังนั้นเหมือนกันนะครับซึ่งพระเอกก็เป็นหนึ่งใน8ตระกูลใหญ่เหมือนกัน แต่ก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถของพระเอกว่าจะสามารถได้รับพลังผ่านการทดสอบของสุสานสวรรค์นั้นได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าทำได้จริง ๆ ก็อาจจะเป็นผู้แข็งแกร่งในอนาคตได้เหมือนกันนะครับ จึงทำให้ทางด้านของเอกที่ยินเช่นนี้ก็รู้สึกอยากที่เข้าไปในสุสานสวรรค์เลยก็ว่าได้ แต่ก็เหมือนว่าในตอนนั้นเองนะครับจะมีทางด้านของนายน้อยหลินซิวเขาก็ได้มาหาพระเอกแล้ว แต่การมาของเขาก็ไม่ได้มาขอท้าสู้ท้าต่อสู้กับพระเอกแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นทางด้านของพี่ใหญ่ของเขานั้น ได้เรียกพระเอกไปพบพูดคุยเป็นการส่วนตัว โดยพระเอกก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดนะครับ มุ่งไปพบพี่ใหญ่ของนายน้อยหลินซิ่วเหมือนกันนะครับ โดยที่เขาเรียกพระเอกมาในวันนี้ ก็เพื่อที่อยากจะพูดคุย พูดให้พระเอกนั้นเสียกำลังใจเท่านั้น ถึงแม้ว่าตัวเจ้านะจะเป็นคนที่มาจากตระกูลเซียว แต่ว่าในด้านความสามารถสายเลือดของเจ้านั้น ไม่ได้สืบทอดมาจากตระกูลเซียวโดยตรงเลยแม้แต่น้อย ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเหล่าตระกูลใหญ่ต่างๆแปดตระกูล พวกเขานั้นก็ยังมีสายเลือดสืบทอดจากบรรพบุรุษรุ่นก่อนๆหรือว่าเจ้าจักรวาลยุทธนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะตระกูลกูของพวกเขาในตอนนี้ คนที่มีพรสวรรค์ความสามารถอัจฉริยะในตระกูลกูของพวกเรา ก็ยังยากที่จะสามารถเลื่อนขั้นไปอยู่ในระดับเทพยุทธได้ตัวเจ้ามีความมั่นใจขนาดไหนกันแน่ ว่าจะสามารถเลื่อนขึ้นไปสู่ในระดับเทพยุทธในตอนนี้ ทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้พูดอะไรไปมากนะครับ ตัวเขานั้นก็ได้พูดบอกไปเพียงแค่ว่า ถึงแม้ข้าจะไม่มีสายเลือดสืบทอดจากเจ้าจักรวาลยุทธโดยตรง แต่ในด้านความเพียรความพยายามของข้ารับรองข้าจะไปถึงจุดอย่างที่ข้าต้องการอย่างแน่นอน ก่อนที่พระเอกจะได้ทำการเอาชนะหมากกระดานของนายน้อยผู้นี้ และก็ได้เดินออกไปจากสถานที่นี้แบบเท่ๆเลยทีเดียวนะครับ แถมกุมนว่าการเดินทางในตอนนี้ พวกเขาจะมุ่งเดินทางมาถึงยังด้านในของตระกูลกูแล้ว ทางด้านของแม่นางชวินเอ๋อก็ได้มาเจอกับพระเอกนะครับ ตัวเธอก็รอคอยต้อนรับพระเอกเป็นอย่างดี ทางด้านของพระเอกและก็ชวินเอ๋อที่ได้เห็นหน้ากันแล้วนะครับ ทั้งสองนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ก็ต้องรีบเข้าไปหากันเลยนะครับ ปกติถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ยังดินแดนภายนอกไม่ใช่ตระกูลกู ทั้งสองก็คงจะต้องแบบวิ่งเข้าไปกอดกันแล้วนะครับ แต่ก็ถือหน้าถือตาของเหล่าทั้งโสและก็คนอื่น ทั้งสองก็เลยทำได้เพียงแค่ยืนจ้องหน้ากันเท่านั้นนะครับ แต่มันก็ทำให้ทุกคนสามารถรับรู้ได้เลยนะครับว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแน่ๆเลยทีเดียวนะฮะการของชวินเอ๋อก็ได้ขออนุญาตจากท่านอาวุโสของเธอนะครับผมอยากจะขอพูดคุยกับพระเอกเป็นการส่วนตัวยังสถานที่ลับๆแห่งหนึ่ง โดยทั้งสองก็ไม่กล้าขัดเธออยู่แล้วนะครับ ปล่อยให้เธอนั้นทำตามใจที่เธอนั้นต้องการเหมือนกัน แต่ในระหว่างทางที่พระเอกกำลังมุ่งเดินทางกันไปนะครับ มันมีการโจมตีของใครบางคนทำการครอบร่างของพระเอกเอาไว้ แต่พระเอกก็ยังสามารถใช้เปลวเพลิงของเขาแผดเผาการโจมตีนั้นจนสำเร็จนะครับ ทางด้านของแม่นางชวินเอ๋อก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ตัวเธอก็ได้มาหยุดการโจมตีนั้นเอาไว้ และก็ได้พูดบอกกับคนที่โจมตีมาว่า คนคนนี้เซียวเหยียนเป็นแขกผู้มีเกียรติของข้า เจ้ากล้าคิดที่จะโจมตีแขกผู้มีเกียรติของเรา เจ้าไม่กลัวที่จะทำให้ตระกูลกูของพวกเราอับอายอย่างนั้นหรอ ถ้าเกิดว่าเจ้ายังอยากที่จะโจมตีอีก งั้นข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับพวกเจ้าเอง สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ได้กล่าวขอโทษไปนะครับ และก็ได้พูดบอกไปว่า พวกเราก็อยากจะทดสอบดู ว่านายน้อยจากตระกูลเซียวนั้นแปดตระกูลใหญ่อดีตจะมีความสามารถขนาดไหนกันแน่ ก่อนที่พวกเขาจะได้สลายการโจมตีไปเหมือนกันนะครับ พระเอกและก็แม่นางชวินเออทั้งสองก็ได้มุ่งเดินทางกันต่อไป ก็ยังมีผู้ติดตามของพระเอกอีก 3 คนเหมือนกันนะครับ ทางด้านคนที่ลักลอบโจมตีพระเอกไปก่อนหน้านี้ พวกเขานั้นก็ได้ปรากฏตัวมานะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นนายน้อยของตระกูลกูนะฮะในตอนนี้พอพวกเขาได้เห็นถึงความสำคัญของพระเอกนั้น มีความสำคัญต่อแม่นางชวินเอ๋อมาก แม้กระทั่งกล้าปกป้องพระเอกได้นะครับ ตัวพวกเขาเองก็มีความแค้นกับพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม อยากจะจัดการฆ่าพระเอกให้ได้เหมือนกัน ทางด้านของชวินเอ๋อที่ได้พาพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงที่กระท่อมแห่งหนึ่งนะครับ จะมีทางด้านของท่านโซลิงก็ได้ออกมาต้อนรับพระเอกแล้ว พระเอกก็ได้กล่าวขอบคุณในทุกๆครั้งที่ท่านโซลิงแอบคอยช่วยเหลือเขามาห่างๆนะครับ ถือได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ต้องการที่จะตอบแทนเลยจริงๆนะครับ แต่ทางด้านของท่านอุโซลิงเองก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ เขานั้นก็ได้กล่าวชื่นชมพระเอกไปเลย ก่อนหน้านี้ไม่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะมีความสามารถโดดเด่นขนาดนี้นะครับ แต่พอระยะเวลาผ่านไปไม่นาน ความแข็งแกร่งของพระเอกเรียกได้เลยว่าโดดเด่นเกินกว่าที่เขาคิดเอาไว้จริงๆนะครับ ทางด้านของแม่นางชวินเอิงก็ยังมีความเป็นกังวลมากนะครับ เพราะในการมุ่งเดินทางมาถึงที่ตระกูลกูแห่งนี้ มีแปดตระกูลใหญ่ต่างๆ ร่วมเข้าเดินทางมาด้วยนะครับ ในตอนนั้นเองพวกเขาก็คงจะต้องหาวิธีในการเล่นงานจัดการท้าสู้ท้าประลองกับพระเอกอย่างแน่นอน แต่ทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้เกรงกลัวนะครับ ตัวเขาก็ยังให้คำมั่นสัญญาต่อชวินเออไปอีกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นใครหน้าไหน คิดที่อยากจะขัดขวางข้าข้าจะจัดการพวกนั้นให้หมดเหมือนกัน แสดงให้ทุกคนได้รู้ว่าข้าเหมาะสมในการยืนเคียงข้างเจ้าอย่างไงล่ะ ในตอนนั้นเองก็เรียกได้เลยว่าจบแบบเท่ๆเลยทีเดียวนะครับพระเอกของเราเนี่ยใน EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP ที่ล่าสุดแล้ว 149 นะครับ EP หน้าคลิปหน้าตอนหน้า เดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับเรื่องนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ